สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆ ท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์อากาศสดใสแจ่มมากเลยนะคะ ฟ้าฝนยังไม่ตกลงมาเลยค่ะ โอเค เป็นอากาศดี เป็นโอกาสดีเหมือนกันนะคะ ที่วรดาก็ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ก็มาทักทายทุกๆ วันนะคะ พยายามที่จะไม่ให้ขาดหายไปไหนนะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาก็จะมายกผ้าคลุมไหล่ให้ท่านนะคะ สุดๆ ไปเลย ผ้าคลุมไหล่มาเพิ่มเติม ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ นะคะ สินค้าวรดาจะไม่มาตึ้มครั้งเดียวนะคะ ก็ทยอยมาเราจะได้ของใหม่ไปเรื่อยๆ นะคะ หากท่านต้องการอะไรก็ทักทายมา ผ้าคลุมไหล่ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ผ้าคลุมไหล่ของเราใหญ่พิเศษนิ่มๆ นะคะ AA พรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นผ้าคราม ครามน้ำหนึ่งสีเข้มนะคะ วรดายังยกให้ท่านราคาเดิมอยู่นะคะ ผืนละ 580 ราคาเต็มของเขา 900 นะคะ แต่วรดาก็ยังให้พิเศษท่านอยู่ 580 นะคะ หรือหากแม่ๆ อยากได้ไปเป็นของฝากของแถมก็มีกล่องตัวนี้นะคะ กล่องตัวนี้ราคา 35 บาทนะคะ 580 บวกกันเข้าไปแล้วเป็น 615 บาทนะคะ แต่วรดาคิดให้ท่านไปชุด ชุดละ 600 นะคะ หากท่านใดสนใจอยากไปฝากไปต้อนอยากได้กล่องก็ทักเพิ่มมานะคะ กล่องละ 35 บาท ถ้าเพิ่มเติมอยู่ในนั้นก็ลดลงไปแล้วก็เท่ากับกล่องแค่ 20 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อเดี่ยวๆ ใบละ 35 สามกล่อง 100 นะคะ อันนี้เป็นใส่ผ้าคลุมไหล่แน่นอนนะคะ โอเค เพื่อให้เราได้สินค้าสวยๆ วรดาจะยกสตาร์ทให้เลยนะคะ อันนี้เพิ่งมาวันนี้นะคะ นี่สวยค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงงามมาก ท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะ สวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ผ้าของวรดา วรดาจะเลือกผ้าสวย แล้วก็ริมงามทุกผืนนะคะ เอามาให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษเพียง 580 นะคะ หากท่านไม่เอากล่องวรดาก็มีถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าครามให้ท่านอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรามีจริงทุกอย่าง วรดาขายด้วยความจริงใจไม่โกหกลูกค้านะคะ ตรงปกเป๊ะทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ และข้อสำคัญของวรดาคือ โอนเงินก่อน วรดาไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ พ่อแม่จ๋า โอเคนี่ค่ะ ดูสีลายเชิงงามมากนะคะ ผ้าสวยค่ะ ผ้าของวรดาแต่ละผืนสวยงามมากนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ นี่ค่ะ โอเค มาสีนี้ อันนี้ออกอมส้มนิดหนึ่งนะคะ นี่งามมากนะคะ สามสไลด์ทีโทนนะคะ เราก็ให้ท่านเพียง 580 นะคะ หากท่านใดสนใจ หากท่านสนใจก็ทักทายมานะคะ 580 บาทนะคะ จากราคาผืนละ 900 เราให้พิเศษผืนละ 580 บาทนะคะ อันนี้เป็นนัมเบอร์ 2 นะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆ ไปเลยนะคะ สินค้าของเราตรงปกไม่โกหกลูกค้านะคะ สินค้าผ้าครามสีตะกอแท้แน่นอนนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ สวยค่ะ แต่ละผืนลายงามมากนะคะ โอเค นัมเบอร์ 2 ผ่านไป ต่อมาเป็นนัมเบอร์ 3 นะคะ นัมเบอร์ 3 เราก็ให้พิเศษท่านไปเหมือนกันนะคะ นี่งามมาก สไลด์สวยจริงๆ ซื้อฝากซื้อต้อนซื้อเก็บไว้เลยนะคะ ช่วงใกล้ปีใหม่ของก็จะขาดนะคะ เผลอๆ ปรับราคาอีกนะคะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่ราคาเดิมได้ เราก็อยู่ไปนะคะ 580 บาทนะคะ ห่อถุงแก้วสวยๆ พร้อมโลโก้ผ้าครามแถมฟรีให้เลยนะคะ ท่านใดสนใจแบบพิเศษพร้อมกล่องก็ 600 บาทนะคะ พร้อมกล่องนะคะ นัมเบอร์ 3 สวยค่ะ ดูสีม่วงของเขางามมากนะคะ วรดาก็ให้พิเศษเลยเพียง 580 นะคะ ผ้าของเราสวยเลือกคัดสรรมาเลยนะคะ มาอีกสีนี้นะคะ สีนี้เป็นสีเข้มนะคะ สีเข้มนี่ก็สวยค่ะ สีเข้มท่านดูเชิงดูลายนะคะ ทุกผืนมาใหม่งามการันตีได้เลยว่าผ้าของเรามาใหม่ทุกผืนทุกชิ้นนะคะ เราก็ยกให้ท่านเหมือนเดิม 580 นะคะ สินค้าทุกอย่างขายไปทุกวันนะคะ ขายออนไลน์ขายหน้าร้านก็มีนะคะ แต่ขอเรียนพ่อแม่พี่น้องของวรดานะคะ ผ้าซิ่นวรดาไม่เอามาแล้วนะคะ ไม่เอามาลงร้านแล้วนะคะ เพราะว่าผ้าซิ่นมันขายไปแล้วก็หลายอย่างหลายอัน แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ทักมา วรดาจะเอามาให้ จะมีอยู่ร้านแม่ดองนะคะ จะเอามาให้ในราคาที่วรดาขายนี่แหละค่ะ ถ้าท่านสนใจท่านทักมาเลย บอกอยากได้กี่ผืนจริงจัง และขอเรียนท่านด้วยนะคะว่า ถ้าท่านใดที่อยากได้สินค้าทักทายพูดคุยแล้ว วรดาส่งรูปภาพให้ดู ขอให้ท่านคุยต่อนะคะ ไม่ใช่ท่านอ่านและท่านไม่ต่อนะคะ ขอให้ท่านใส่ใจเราด้วยนะคะ เพราะเราก็ทำมาหากินเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานัมเบอร์ 4 สวยค่ะ ยกให้เลยนะคะ อันนี้เขียวนะคะ เขียวตองอ่อนนี่งามมากนะคะ เขียวตองอ่อนนะคะ สวย วรดายกให้ท่านสวยจริงๆ บางทีนะคะ เขียวตองอ่อนลายเดียวกันก็สวย คนละลายก็สวย บางทีมีสองผืนวรดาก็เอามาขายนะคะ ถ้าผืนไหนที่ยังสวยลายยังงามวรดาก็เอามาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็ให้ท่านพิเศษ 580 เหมือนกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านเลยนะคะ สุดๆ ไปเลยนะคะ เพราะเราเอาขึ้นมาพร้อมขายอยู่แล้วนะคะ ขอให้ท่านพูดคุย ขอให้ท่านทักทายมาได้นะคะ เราให้พิเศษท่านอยู่แล้วนะคะ สุดๆ ไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นครามเข้มนะคะ ครามเข้มงามค่ะ งามจริงๆ ของเราสวยโอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆ เลยนะคะ 580 นะคะ อันนี้นัมเบอร์ 6 นะคะ นัมเบอร์ 6 นะคะ นัมเบอร์ 6 ตรงเป๊ะไม่โกหกลูกค้านะคะ วรดาขายของด้วยความจริงใจ ขายของด้วยความซื่อสัตย์นะคะ เอากำไรที่พออยู่ได้ค้าขายไปเรื่อยๆ นะคะ เราจะไม่โกหกลูกค้า ตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ 580 ค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆ และงามมากนะคะ ผืนนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ วรดาจะโชว์ให้ลูกค้าเห็นทุกผืนเลยนะคะ นี่ค่ะ สีม่วงงาม ม่วงอันนี้ขอบสวยๆ หอมหอมครามมาก <coughs> ผ้าของวรดาไม่ตกค้างค่ะ สินค้ายังใหม่ทุกรอบทุกรอบเลยนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่ตลอดเลยนะคะ ก็ให้ท่านนะคะ 580 นะคะ 580 นะคะ อย่าเปรียบเทียบกันนะคะ แต่ละร้านแต่ละราคา บางคนขายแพงกว่าวรดาอีก แต่อันนี้เราขายพออยู่ได้นะคะ สุดๆ ไปเลยนะคะ นะคะ สีเข้มหนึ่งผืน อันนี้คือเรียกว่าเข้มผืนเต็มนะคะเนี่ย เข้มผืนเต็ม เต็มขอบ ลายงามงามจริงๆ ท่านดูใกล้ๆ นะคะ สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ ดูใกล้ยิ่งสวยนะคะ สีเข้มงามมาก แล้วก็ให้ท่านนะคะ 580 เหมือนกันนะคะ จริงๆ แล้วสีเข้มนี่ต้นทุนมาแพงกว่า 20 บาท แต่ไม่เป็นไร เราก็ยังให้พิเศษท่านอยู่นะคะ สุดๆ ไปเลยนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ 580 นะคะ สินค้าท่านต้องการผืนไหน ใบไหน เบอร์ไหน กระเป๋าอันไหนทักมา กิฟต์ช็อปวรดาลงไปเรื่อยๆ ท่านอยากได้สนใจก็ทักมานะคะ คือเป็นลายนกยูง ลายดอกไม้ อันนี้จะแพงกว่านะคะ ลายนกยูง ลายดอกไม้ อันนี้จะแพงกว่านะคะ ต้นทุนสูงกว่า ลายทั่วไปวรดาให้ 580 นะคะ แต่ตัวนี้วรดาให้เลยนะคะ 650 นะคะ จริงๆ แล้วขาย 900 ไม่ลดนะคะ ลายพิเศษ แต่อันนี้เราให้ท่าน 650 บาทนะคะ เราให้ท่าน 650 บาทนะคะ เพราะว่าลายนี้เป็นลายพิเศษต้นทุนสูงกว่า 650 นะคะ มีอยู่ผืนเดียวค่ะ ลายนกยูงนะคะ เราให้พิเศษ 650 นัมเบอร์ 9 นะคะ มีผืนเดียวเท่านี้นะคะ ในคลิปนี้มีผืนเดียวจริงๆ สินค้าไม่มีนะคะ อันนี้เป็นลายพิเศษแยกกันออกมานะคะ 650 นะคะ เราให้ท่านไปเลย ท่านใดอยากได้ลายนกยูงนี่โอเค สวยค่ะ สวยงามมาก 650 ผ้าครามแท้สกลนคร สี่ตะกอครามน้ำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามีรุ่นนี้คลุมไหล่ แต่เป็นลายสายฝน อันนี้จะถูกกว่าค่ะ ลายสายฝนนะคะ อันนี้วรดาให้ท่าน 500 บาท สี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอเนื้อนิ่มสวยงามมากสุดๆ ไปเลยนะคะ สี่ตะกอเนื้อนิ่มสุดๆ ไปเลยนะคะ นัมเบอร์ 10 นะคะ นัมเบอร์ 10 ท่านใดสนใจทักมานะคะ วรดาก็ให้ท่านพิเศษ 500 บาทเท่านั้นนะคะ สุดๆ ไปเลยนะคะ เต็มที่ให้นะคะ พิเศษพิเศษนะคะ เป็นลายสายฝนสี่ตะกอ เอาไปฝากไปต้อนหรือไปตัดเสื้อก็ได้หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาผ้าขาวมาให้ท่านนะคะ เอาตัวนี้เป็นผ้าใหญ่นะคะ ใหญ่เท่ากันนะคะ ใหญ่เท่ากันกับผ้าที่เอาไปปริ้นตัวนี้นะคะ ผืนใหญ่เท่ากัน ที่เอาไปทำตัวนี้คือผ้ารุ่นนี้นะคะ อันนี้วรดาจะขายพิเศษให้ อันนี้ 350 คือปริ้นลายปริ้นสีมาเรียบร้อยสวยนะคะ ตัวนี้ แต่สีขาวนี้นะคะ วรดาก็มาขายลดหลั่นพิเศษให้เลยนะคะ เป็นลายลูกแก้วใหญ่นะคะ ผืนใหญ่ตัวนี้วรดาให้ราคาโปรนะคะ 290 บาท ราคาจัดโปรนะคะ 290 บาท หน้าไลฟ์ของเรานะคะ ขายพิเศษผืนใหญ่นะคะ นัมเบอร์ 11 นะคะ หากท่านใดอยากเอาไปฝากแม่ชี ไปฝากไปต้อนก็ได้นะคะ สินค้าของเรามีเยอะนะคะ พร้อมส่งให้ท่าน สมมุติท่านจะไปฝากแม่ชีหรือไปถวายท่าน ก็เอาที่อยู่มา วรดาส่งให้เลย 290 ผืนใหญ่พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายลูกแก้วในตัวสี่ตะกอสวยงามมากนะคะ อันนี้เล็กก็ไม่ใช่เล็ก เขาเรียกว่ารองใหญ่ เพราะว่าผ้ารุ่นนี้มีกันอยู่ขาย 299 นะคะ แต่เราก็ยังมาจัดโปรในหน้าไลฟ์ของเรา 200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลย พิเศษสุดๆ ให้ท่านไปเลยนะคะ 200 บาท ผ้าขาวลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้วสวยเนื้อนิ่มสี่ตะกอ รับรองสีไม่ตกไม่ลอก เพราะเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ หากท่านใดสนใจก็รีบทักทายมานะคะ เราก็มีในคลิปของเรามีกระเป๋า มีกิฟต์ช็อป มีหลายอย่าง หากท่านต้องการทักทายพูดคุยกันแล้ว ขอความเมตตาให้คุยต่อนะคะ ถ้าเรานัดกันว่าส่งสินค้าให้ดู วรดาก็จะส่ง ถ้าส่งแล้วขอให้ท่านให้คำตอบด้วยนะคะ ว่าท่านเอาหรือไม่เอา ชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะคะ แจ่วบองยังมีขายค่ะ